ทางนั่นนั่นเอาเครื่องตัดเอาพี่น้องเอ้ยใส่เครื่องตัด มันสิเป็นรถตัดทันเด้พี่น้องบ่แม่นเครื่องจักรเครื่องรถทางนี้เฮาก็แล้วไปแล้วยังเหลือไร่หนึ่งไร่หนึ่งแคมเทียง แล้วก็นี่ลงไปนี่แล้วแหละจ้ามีแต่มัดบาดนี้เดี๋ยวสิพาลงไปเกี่ยวสวนพุ่นพี่น้องบาดนี้สวนทางหน้าเซาจิ๋วอันนี้จะเป็นเขาหนองทราย อันนี้เขาหนองทรายจักเพิ่นสิได้เท่าใดเขาเซาซุปนี้ยังบ่ทันแลค้นมื้ออื่นก็ค้นไปเฮาก็สิพากันลงไปเกี่ยวข้าวรอบแลงบัดนี้
โอ้ยบ่ชินนำโทรศัพท์เด้บัด
เป็นหยังอยากได้หยัง
แม่นหยัง ไปไปหือ
แม่คาม
โทรศัพท์
โทรศัพท์ก็สิลิ้นเฮ็ดหยังลูกไปลิ้นแนวอื่น
โทรศัพท์เวียกโทรศัพท์งานไปสิมาหาหลิ
อย่าไปแล่นหมองนั่นไปหมองเก่ามีบล็อกไว้แล้วก็ไปแล่นข้างเทิงสูงเอาบ่ได้เพิ่นบ่ชินกับโทรศัพท์พี่น้องบอกไป
ก็คือว่าวูบวาบวูบวาบอยู่
มันบ่ได้เป็นตาย้านจักดีเด้อจ้าเอาหน่อยหนึ่งก็พอคุณเจ้าสบายดีป่ะลูกก่อนเร็ว
ลูกๆหลานๆทั้งหลาย
เร็วเร็ว สบายดีพี่น้องสบายดีป่ะลูกมาสู่คนทุกคนช่วงนี้ตัดแล้วบ่ได้พี่น้องเกี่ยวฮอดพุ่นแล้วบัดนี้ยามมื้อแลงเฮาก็สิเป็นนำเทิงตัดเทิงเกี่ยวพี่น้องแล้วเฮามาลุ้นกันนะมันสิแล้วบ่
ขึ้นโนน
เนาะก็สิบ่อยากแล้วไปฝึกบ่มื้ออื่นเฮาก็มาเอานี่แล้วก็มัดมื้ออื่นน่ะสิมัดพี่น้องเอ้ยสิบ่ได้เกี่ยวเพราะว่ามื้ออื่นมื้ออื่นเฮาสิบ่ได้เกี่ยวสิมัดมื้ออื่นคันมันบ่แล้วก็ก็เกี่ยวไปไป
ไป
ลงไปพูดแหละฮะ
มันบ่ได้หก มันสูงอยู่คะนามันสูงอยู่
โอ้งามอยู่ไปตาสิตัดได้อยู่เลยวะเนาะเกี่ยวกันยังเนาะฮะ
บ่าวตะวันน่ะได้พาหมู่มาน่ะ
ไป ไปเกี่ยวอยู่เทิงซะ
มาเบิดบาดนี่
มาเบิดกะหามเต้พอนเขามามามาพี่มาแม่แม่ซ้ำบอกจ้า
บักน้อยๆนะทีมงานเอออันน้ำน้ำหนาหมู่หมู่สิกลับเมื่อเบิดแล้วเพิ่นพะเลดริ้วๆมา
น้อยแม่หัวหน้า
เขาเจ้าพี่น้องตัวนี้ จิบ่ได้ทาละวันเตียลงตัวนี้
สารวันลุกขึ้นก็สารวันเตี้ยลงอยู่สั่น ทำเอวสิมีหลายรสชาติ เขาใหญ่อิ่มอยู่บ่เขาเอาให้นะ โอ้
เอามันเป็นไรเนี่ยนี่ มันเป็นไปนั่นนี่เนาะ
เอามันจะเป็นหยังไรเนี่ยมันก็ไปได้อยู่
อืม
มันไล่มันไปนั่นนี่เลย ทั้งขาหนานะ
อ้าวเขาเกี่ยวแล้วเขาก็ไปเกี่ยวเป็นหยัง
เห็นมันลงมาแนวนี่ก็ไปนั่นนี่
เขาบอกพังความผู้เฒ่าสามตัว บอกพังความผู้เฒ่า ผู้เฒ่าปวดหัวเลยงาน เด็กหน่อยบ่พังขนาดน้อยๆยังบ่พังบ่ให้ลงมาก็ยังลง ตะหน่ายค่ะ สูงก็สูงโพดเตี้ยก็เตี้ยโพด
เอานั่งน้อยๆนะพันผู้อยู่ผู้บ่กล้ามา
เมื่อแล้วบ่บัดนี้ มาแล้วเมื่อบ่บัดนี้
บ่กล้ามาเดี๋ยวยืนแต่อยู่หลุมผู้
นางงาม
ลุงก็บ่เอาหลานมานำ
เกี่ยวเขารอบแรง พี่น้องเอ้ยตอนนี้เป็นข้าวเจ้า
จ้า
เออเกี่ยวข้าวเจ้ามามาสี่ให้นึงดอก
ที่ให้
อืม
ที่ให้เอาให้แล้วนะข้าวเจ้าน่ะ
อืม มาเลย
แล้วบ่ได้ไหน
จะหน่อยเบียร์มาอีกแก๊สหนึ่ง จ้างเบียร์กับพ่อมึง
บ่ต้องเอาเงินโอ้ยงามเด้นาง
เอาเมาหนึ่งไม่ต้องเอาเงิน ฮะ
ผักกะแยง
เอาเมาหนึ่งละพ่อมึง
งามดอกมัน
พ่อใหญ่ก็เอาเมาหนึ่งกับพ่อเนาะ เอาเป๊กหนึ่งกับพ่อเจ้าก็ได้
เพลง
เขาเมื่อซื้อเบียร์เลยได้
คลิปกันบาดนี้
เออเขาสิเลี้ยงเบียร์กันจะซื้อมื้อนี่นะ
สาวๆ โรงงานกันเลย ตรวจเนี่ยตรวจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวสิขออนุญาตลงคลิปเกี่ยวข้าวก่อนพี่น้องในตอนบ่าย
มา
แมลงมีเมาประสันมีซึม
มาแรงเขาให้เกี่ยวโอเลยมาแรง
แมลงมีซึมเศร้าพี่น้องเลย โอเคบ๊ายบายทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้า
ซึมเมาคักๆนี่แหละ ผู้เข้ามาเลย
ซึม มันบ่ได้ซึมเสายักษ์ซึมเมา
อืม
งัวตัน
เนี่ยนะได้แล้วก็ซึมเศร้าแล้วอีกแล้วก็ว่า
หาน้องนะลูกเอาน้องนะ
งัวตันหนทางขึ้นเพิ่น
มาบ่ได้ฉันแล้วให้แมวน้องเออ
งัวตันโอเค สาวจิ๋วบ้านนากับมาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สาวสุไปเลี้ยงเบียร์สาวจิ๋ว
เมื่อนี้ค่ะ สบายดีพี่น้อง แล้วจิ้วก็ให้เขาแล้ว
มึงตายโลดมาถือเวลาเพิ่นมาตอนแรง
ถ้าเกี่ยวแล้วเขาเจ้าเมื่อเช้านี่พี่น้องเอ้ย
เมื่อเช้านี่เพิ่นเพิ่นเกี่ยวของเพิ่นแล้วยามมาแรงเพิ่นก็เลยมา
ยังมา ด้วยนะคะ
นี่เที่ยงเพิ่นอยู่ในนี่
จะหน่อยไม่ใหญ่แก้วสิไปกินข้าวนะ
เออเพิ่นก็เลยแล่นลงมาซอย อืม และทางนั้นก็กำลังแบกเบียร์มาพี่น้องเอ้ยมึงเซ็ตโลดมื้อนี่ ป้าทิโท ใส่ พอบางกำลังเอาเบียร์มา แก๊สหนึ่ง
งานนี้มีเมา
งานนี้มีเมานะน้องดาวนะ น้องดาวก็โลทำอะไรไม่รู้
เกี่ยวเข่าแล้วพี่น้อง
เขาบริเกี่ยวเก็บตั้งแต่พักขะแยง สิเฮ็ดเพิ่นเมาอยู่ดอกมื้อนี้ โหพี่น้องเอ้ยโห ยกหูกระปูกระแป้งไปแถวนั่นแหละ ปาดโธ่ แนมเบิ่งผู้ถือเบียร์พี่น้องเอ้ย
แบกมา
คักคักงานนี่
ความตั้งใจนะคะ
อุ้ยเอาลุงร่อนเมาเบิ่งคือมักแท้เบียร์น่ะ
เขาเอามาเป็นแก๊ส
เขาเอามาเป็นแก๊สผู้
เมาดอกเบี้ยเบียด โอ้ยนางเดี๋ยวหมุนเบิด เอาไปถ่ายคลิปเนาะ
มีพ่อเฒ่าสวยวันนี้นะคะ คุณแม่แก้ว อ่า มีเอาเอาสวยพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาซอย
ใช่ให้งานผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ย
งานนี้สาวสุปนีใช้แหงงานคนแก่นะจ๊ะ ขั้นเกี่ยวเขาได้แสดงว่าไม่แก่นะคุณแม่ ยังหนุ่มอยู่เลย จ้า
พูนะฮะลงวัดมาค้ามจะมาใหญ่ ตัวใหญ่เก็บมา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เขาไม่ได้สอเนี่ยมาคม เอาลงตัวไหนเอาก็ข้ามมาพูด
มันคือเทบซูอันนี้ป้า เบียร์เห็นเห็น เห็นกล้องเบียร์จะเสือกระเต้นแล้วน้องดาวน่ะ เด้าแล้วทั้งน่ะ เออว่างนั่นแหละปองเลยปองเลย
พ่อเพียงกันขนาดพ่อพ่อนี่เนาะ
โอ้ยผู้หนึ่งแบกผู้หนึ่งหาม โลกอะถือเพลงพ่อไปถือเบียร์ หมออาผาเต้นบาดนี้เอาหน่อยแม่ เลยบ่แล้วเขานะผู้เฒ่าเกี่ยว
เราเกี่ยว
เอาแม่เจียวเอาแม่
บรรยากาศดีดีพี่น้อง
โตบอกเก็บโตกระเป๋าไว้เองเก็บเฮ้ยโอ้โตอย่าเป็นผู้อยากได้อยากดีเลยเท้า สาวจิ๋วบ้านหน้าพี่น้องเอ้ยเก็บกระป๋อง
ป้องลาบาเด้อ
<coughs> ป๋องละห้าบาทเด้อนะร้านว่ะ กินแล้วก็ต้องเก็บกระป๋องกระแป๋งมันนะจ๊ะพี่น้องอย่าทิ่ม โหเน็บใส่ทั้งหน้าเน็บใส่ทั้งหลังสาวจิ๋วนะผู้เป็นผู้อยากได้อยากดีเน็บใส่มองนั่นแหละมันแห่งเม้นเข้ากัน ไปบันนี้เกี่ยวข้าวเจ้าพี่น้อง บ่เห็นได้ นางจิ้วเน็บใส่ทั้งหน้าเน็บใส่ทั้งหลังอยู่ กระป๋องเบียร์น่ะ นางจิ้ว พวกนั่นเด้เขาบ่ทันละกินหากยังหลายอยู่เจ้าอยากเจ้ากินโลดเอามากินแน่ปองหนึ่งสิกินน้ำผู้ใดมีกินกินเบียร์น้ำพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวกินเบียร์เอามาแน่ปองหนึ่งจักสิเอาซ้ำใด
ชีวิต
เทิงเกี่ยวข้าวเทิงกินเบียร์มันสิเมื่อยหมองใดคันหัวซุปก็แสดงว่าเมาเบียร์ฮะมันบ่ลงท้องลงร้อนเอาเบียร์มาให้เซาจิ้วแน่เออเอามาแล้วเจ้านั่นของแนวแซ่หน่อยเฮ้ยบัดขึ้นเมื่อจังกินอีกมันต้องแซ่ไว้เย็นเย็น
มาน่ะก็ซองปองไอ้บางเอาลงมาจากปองว่าแม่นเบิด
เย็นเย็นๆจังแซ่ เอาบ่ได้มาเป็นแก๊สบ่ซะ
มา
แน่บ่เบิดกินซำนี้ยังบ่ทันเตื้องนะ
สี่ปอง
สักสี่ปองผู้ใดลูกคนเฮามีจักคน
พี่นางเอามาจากปอง
สองสี่หกแปดสิบคนสิบเอ็ดคนบ่สิบคนสักสี่ผมมันต้องถือคนละสองปอง
เขาเอาลงมากับสองปองแล้วไอ้บางเอาลงมาอีก
เออ เออจัก
อืมบ่จักเนี่ยเราเทลงหมด
จากบ้านนาว่าซั่นโอ้โอ้ยย่างไวๆแน่มันสิบ่แล้วนี่ไวๆ
เหลือสามเหลี่ยม
บ่จ่ายค่าแรงเด้อกินข้าวแล้วก็
<laughs> ลุงลอน
ใช่แหละ
กินข้าวแล้ว
ทำไมพูดอย่างนี้นี่
คันมันบ่แล้วบ่ให้มือ
นี่ ดูรองเท้าดินี่รองเท้านี่ว่าจะถอยรองเท้าใหม่อ๋อไปอยากได้นี่
เอาให้เซาจิ้วเซาจิ้ว
เอา
เอาไปให้เซาจิ้ว
ตากล้องบอกกินวะจ๊ะ
กินกินน้ำกันกับเซาจิ้ว
โอ้น้ำอ่ะ
กินฟองเดียวบ่ได้กินคนละกินคนละน้อยพูนละพูนละน้อย
น้องดาวกินไหมกาแฟเย็น
น้องดาวนั่นให้จอกหนึ่ง <laughs> สิเมาบ่จักเพิ่นว่า
คออ่อนนะคะ
กินเมาบ่เปื้อจอกหนึ่งก็เมาอยู่น้องไผ่เงินน้องดาวแม่เปิ้ลน้องสาวจิ๋วบ้านนารุงรอนนะฮะพี่น้องเอ้ย
เห็นหน้าเบิดพี่น้องเอ้ยช่องกระดัง
เออ
ฝากด้วยพี่น้องเอ้ยฝากด้วยน้องบงอ่อมใจเด้อ
ส่อง ส่องน้อยๆของผู้ขาติ
ช่องน้อยๆหนึ่งหาแต่เกิดขึ้นใหม่
ช่องน้อยๆของผู้ขานะฝากติดตามไปเด้อพี่น้องปี๊บสองไอ้น้องเนี่ย
ตามให้ขาน้อยเด้ อ
นะแม่เรามา
พี่น้องเพิ่นสิว่าแต่จำพ่อมันจังนานแล้วเกี่ยวเขาไปจังประจักชนเหล่าชนเบียร์
มามาพี่น้องอีซี
เชีย
ใกล้ไกลไทยลาวลาวไทยตลอดน้อยพี่น้องอีซีอยู่ยุโรปหรืออเมริกา
โอ้ย ข้าจะกินเบียร์เกี่ยวเขาก็ได้
สารทิศของมุมโลกสบายดีกินกาแฟเย็นพี่น้อง
กินกาแฟเย็นเด้อ
กาแฟเย็นก็ได้
กินแทนน้ำไปตะหน่าย
พืชเกี่ยวเขาเนี่ยยังเหลือสองไห้บักใหญ่นึง
บรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้
กินลูกน้องดานเด้
ทางนั้นก็ตัดสองคนพี่น้องหลังจากเฮากินข้าวแล้วเฮาก็จะลงมานํอีกยามมาแรงพี่น้องเอ้ยให้มันแล้วค่ะมันสิแล้ว
อ
ปิ่นมาดู
มากินยัง
โอ้ปิ่นมา
นะพี่น้อง
ฮอดสามเหลี่ยมทองคำเลยพี่น้องให้นี่จะเป็นสามเหลี่ยมหนึ่งสองสาม <laughs> สามเหลี่ยมทองคำหรือหอดพุ่นพี่น้องเอ้ยวันนี้ทุบแต่นี่แค่นี้ก็เป็นของอันอาของอาว
สวยทำไมเขาไม่เอาคุณ
หักหน้าเฮาทงนี่นะเป็นสามเหลี่ยมเลยนะ
อืม
สามเหลี่ยมทองคำนะคะ
สามเหลี่ยมทองคำ นาสามเหลี่ยมทองคำจ้ามาเด้อมาเด้อให้สุดท้ายให้ทองคำ มา โอ้แล้วแล้วก็เดินลงไปพุ่นมันนี่
ไปหาเตี่ยลงสารวันเตี่ยลง
หาเสียลงแถวนั้น มาปลามันเฮ้ย
<laughs>
เธอเว้าไม่ม่วนเลยนะ
เธอว่าไม่หมวนเลย
ใกล้ที่ได้ทองคำแล้วทำไมเธอพูดแบบนี้
โอ้ย
ต้มไก่ฉันกินบ่มื้อแลง
เออไก่เองหมดลายๆเนี่ย วันนี้จะต้มไก่ฉันเล่นโตเมื่อหาย
แม่ต้นไปเกี่ยวมันแล้วอ่ะเขาก็สิเมื่อหมดหมวดนะเล็กน้อยเขาก็สิเมื่อ
ยังอยู่กับเจ้านี่แล้วเป็นสี
อันโตเมื่อยามเองมาแรงอีต้มโลด
งามเลย
เล็กน้อยเขาก็สิเมื่อเนาะ ไปเมื่อเมื่อลูกเต่าแล้วคิวนี่จะมาล้านล้าน
เมื่อใส่ อืม
เอาคิวมาก
เออแล้วให้นี่กับมึง
ให้นี่ยังงามอยู่ว่ามันจะขอ
ไข่สามเหลี่ยมยังวะ
แต่นี่
ถ้าเป็นแบบนั้นอะไรแบบทั้งอย่างลงเมื่อกี้เนี่ยถ้าเป็น <laughs>
<laughs>
ให้
ถ้าเป็นแบบนั้นเบิร์ดมึงตาย
ให้บางอย่างนี่ยังไทยนะคะเนาะ เออ ถ่ายคลิปได้กี่นาทีแล้วดูก่อนนะคะเข้าลาย
มาไม่หนักในมือเลย
บ่นักในมือเลย
โอ้ย
มันบ่อยากทองซ้ำเนาะมันบ่ก้มมันอยากทองเนาะมันบ่ก้ม
แอลเด้พี่น้องเออเจ๊แอล
วันครับบอกไปเบิ่งระบาดข่าวเจ้าน่ะอามันเป็นได้ได้ มันที่แกเด้ น้ำก็บ่เอาลงแล้วว่าสิได้กินบ่
ที่แกเด้
เอาแต่มันสิเป็นแล้วนะเอ้ยกูบ่จักได้เว้าว่ะ ว่ามันลูกเขาก็เชยอยู่อ่ะ ครบแล้วแปดนาที เขาเท่าไหร่โตนำกันเบิดสิแล้ว เขามันก็คือกันเนาะ ตายลูกเอาแก้วลูกแม่
จะบ้านนะก่อนที่บอลงไหน จ้างมัน
เขาเจ้าจะเอาลงเท่ๆอยู่
จ้างมันอันมันขับรถยากคนมา คนนั่น เอาโลดว่าแม่นอีหยังเอาโลดผู้ พี่ผู้ปั้นกับปั้นพี่น้องเอ้ยผู้เก็บก็เก็บบาทได้เวลาเมื่อแล้วไปแบ่งเอาในแม่แกงไก่นะเปื้อ ไปแบ่งเอาแกงไก่ไปบ่มีแนวเฮ็ดต้มจืดให้แม่กินบ่ หมูหมูเอ้ยนะมีหน่อยหนึ่งเจ้าก็แบ่เสื้อพักต้มจืดให้เรากว่า เอาบ่หมู จะไปนี่ในจานเอ้ยนะแบ่งไว้ให้เอ้ยในเศษเตียวไปเอาไป
กินเบียร์ น้ำตัวใด
อยากกินก็กินเอามาให้พ่อใหญ่กินได้ลูก เบ้อเอาในเบียร์น่ะมาให้พ่อใหญ่กินแน่ ได้หลายเติบอยู่
เอาปอง
เอาซองเอาซองลูก
เอามากิน เอามากินกับพ่อใหญ่
เออเอาซองอันเอาไปโลดไป อ่าแล้วก็น้องซ้ายพี่น้องเอ้ยกะปั้นเมื่อนี่ วนวันวนวันกันอยู่ อ่าน่ะเคยคือบ่เมื่อ ไปนะแม่ แม่ เอาคือบ่เมื่อคือบ่เมื่อ
โอ้ยแล้วยังหาวอยู่
เมื่อนะแม่เมื่อนะแม่ ค่ำแล้วคุณแม่ยังไม่ยอมพี่น้องเอ้ยยังสิเกี่ยวอีกอยู่ สิเมื่อนะได้สิเบิดซะ รถเฮาเฮาก็ไว้ได้ ไว้ส่งไอเทศไทยมื่นเศร้าไปโรงเรียน
มือเราบ่ลงได้
คือบ่ให้นะเคยเมื่อ โอเคพี่น้องสำหรับนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วจ้ามาเกี่ยวนี่คันบ่เมื่อนั่น
โอ้
ไปไว้
เอ็นเดียวตัวอื่นเลย
เอาตัวนี้เข่าสูงได้ตัวนี้นะ เบิ่งแน่
พอแล้วเห็นหุ่งเที่ยวแล้ว
เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง
อ่าอ่า
บ๊ายบาย
เอา